ตอนนี้ใช้ซัมซุงรุ่น S25 Ultra ครับ โอ้ย มีคนบอกเพลงแก่มากแรงมากนะ กินข้าวแล้วครับ ดอกกุหลาบเต็มไปหมดเลยขอบคุณมากครับ รู้จักเราเพราะพี่นาคสี่เลยเหรอ แสดงว่าเธอเห็นเราตอนที่เราไม่หล่อสิ หายท้องเสียยังหายแล้วครับ รู้จักครับ รู้จักทุกคนเลยครับ คิดถึงครับ แลนยังอยากเป็นเชฟอยู่ไหม เชฟบะพอได้อยู่ครับ เชฟปะแกม อย่าถามว่าเมื่อไหร่พี่จะมีแฟน ถ้าคำถามว่าเมื่อไหร่พี่จะมีแฟน ถามว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยหิมะตกยังง่ายกว่า ฝันดีครับ ยังไม่นอน เคยเจอซาแซงไหม เรียกว่าสมัยนั้นเราคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้ว่าเจอมาทุกรูปแบบแล้วป่ะ เซตบังเอิญรักอะน่าจะเจอมาครบทุกรูปแบบแล้วครับ รักออกเดินเลยเหรอ มีใครรู้จักตั้งแต่รักออกเดินไหมอะ มีใครรู้จักตั้งแต่รักออกเดินไหม Made it right อะ Made it right คือเกือบ9 ปีแล้วนะ คือ Made it right 1เนี่ย10 ปีแล้วนะ รู้หรือยัง 10 ปีแล้วนะ จะออกยังครับ ไม่ได้บอกว่าแก่ บอกว่ามากประสบการณ์ น้ำขิงรักแมว พี่รักหนู สาลี่พรุ่งนี้เจอกันบ่าย 2 โมงนะ บอกพี่จันแล้วนะ ห้ามเลทนะ ถ้าเลทไม่รอนะ ตั้งชื่อ TikTok ให้หน่อย เมื่อกี้หวานตั้งไว้ให้แล้วชื่อหนึ่ง ยากมากนะเอาจริง การที่จะให้ตั้งชื่อ TikTok ให้เนี่ย ขอเวลาเดี๋ยวไลฟ์รอบหน้าจะมาบอกได้ไหม เดี๋ยวไลฟ์รอบหน้าคิดให้สัก10ชื่อแล้วก็แย่งกันใช้ได้ไหม ได้ไหมครับ คิดวันนี้คงไม่ได้ไม่ทันหรอก รู้จักตอนเล่นเป็นเพชร ถ้าเล่นเป็นเพชรน่าจะประมาณ9 ปีที่แล้ว เรื่องสงครามไฮสคูล สงครามไฮสคูลจะอยู่ขั้นระหว่าง Made It Right 1 กับ Made It Right 2ถ้า Made It Right 1 10 ปีปะ น่าจะ10 ปีนะ เพื่อนล้อหนูเตี้ยทำยังไงดีคะ อย่างแรกเลยว่า หนูอายุเท่าไหร่คะ คนที่เพื่อนล้อว่าเตี้ยอายุเท่าไหร่คะ นี่รออ่านคอมเมนต์เลยนะ แปลนสูง176ครับ ใช่ครับที่เรื่องบังเอิญรัก